วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัคร ID NetEase เพื่อใช้เล่นเกมในเซิร์ฟเวอร์จีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Identity 5 Harry Potter Magic Awaken แล้วก็เกมอื่นๆมากมายเลยในเครือของ NetEase นะคะ ซึ่งแน่นอนอีกเกมหนึ่งที่เราเฝ้ารอก็คือ justicemobile นะคะ ซึ่งจะเปิดวันที่ 30 มิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มี ID NetEase นะคะ ดูตามคลิปแล้วก็ทำตามได้เลยนะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเข้ามาที่หน้าเว็บก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในใต้คลิปนะคะ ก็เข้ามาที่ลิงก์ได้เลย พอเข้ามาเนี่ยหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราสามารถสมัคร ID NetEase บนเว็บได้เลยโดยใช้เบอร์โทรไทยในการยืนยันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถสมัครบนเว็บได้แล้ว เพราะว่าน้องให้ใช้เบอร์จีนบัตรประชาชนจีนในการยืนยันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาสอนอีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้เบอร์ไทยแล้วก็บัตรประชาชนไทยในการยืนยันตัวตนได้นะคะ ใครที่ใช้ iOS เนี่ยให้ไปเปลี่ยน ID ก่อน ไปเปลี่ยน Apple ID เป็นประเทศจีนนะ แล้วทีนี้ก็สแกน QR code หรือว่าจะกดตรงคำว่า App Store เนี่ย ดาวน์โหลด App Store เนี่ยเข้ามาก็กดดาวน์โหลดได้เลย ส่วนคนที่ใช้ Android นะคะ ก็ให้กดดาวน์โหลดที่ Android สีฟ้าๆนะคะ กดเข้าไปเลย ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปได้เลย ในส่วนของเราใช้ iOS นะคะ ก็กดไปที่ App Store ได้เลย น้องก็จะมาที่หน้าดาวน์โหลดแอปนะคะ นี่แอปก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย โอเค หลังจากที่เราโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดเข้าแอปไปนะคะ หลังจากที่เราเข้าในแอปต้าเฉินมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีเกมต่างๆมากมายเลย ซึ่งเกมพวกนี้เนี่ยจะเป็นเกมในเครือของ NetEase นะคะ เขาจะให้เราเลือกทั้งหมด 6 เกมที่เราเล่นบ่อย มีหลายเกมมากแม่ คือจะบอกว่าสมัครเอาไว้ก็ไม่เสียหายสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนอกเนาะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็กดปิดไป ทีนี้มาที่หน้าสมัคร ID นะคะ ก่อนอื่นเราไปที่ มุมขวาล่างสุดเลยนะ นี่ อันนี้ กดเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ทีนี้ดูที่ขวาบนจะมีปุ่มสีแดงเห็นไหม ปุ่มสีแดงยาวๆ กดเข้าไปเลยจ้า ฟึบ ทีนี้เขาก็จะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ก่อนอื่นเราต้องเลือกเป็นประเทศไทย หาก่อน ไทกัว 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 น่าจะเป็นตัว T ที่ อันนี้นี่ ไทกัว แล้วก็เบอร์ของเรานะคะ ที่เรากรอกเบอร์ไปเลยแม่ โอเค กรอกเบอร์เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เขาก็จะส่ง OTP ไปที่เบอร์ของเรา เวลากรอกเบอร์ไม่ต้องใส่ศูนย์นะ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นำหน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัส OTP ที่เราได้มาเนาะ ใส่ไปเลย โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็ เลือกโปรไฟล์แล้วแต่เลยเนาะ จะถ่ายรูปหรือจะเอารูปในมือถือหรืออะไรก็ได้ แต่เอารูปน้องนี้ไปก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็เลือกเพศนะคะ เจ้าด้านบนที่เป็นภาษาจีนเนี่ย เขาจะให้เราตั้งชื่อ Account นะคะ ก็คือจะตั้งชื่อ user อะไรก็ได้ เราก็ตั้งชื่อ user ไป Enie อันข้างล่างจะเป็นวันเกิดนะคะ เราก็ใส่ปีเดือนแล้วก็วันเนาะ เรียบร้อยกดถัดไปค่ะ ชื่อซ้ำ ชื่อซ้ำ มีคนใช้ของฉันไปแล้วอะ ไป โอเค เรียบร้อย ทีนี้พอเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนนะคะ โดยวิธียืนยัน ลิ้นพันกันเอาใหม่ ขอโทษ โดยวิธีการยืนยันตัวตนเนี่ย ให้เราดูที่ไอคอนที่เป็นรูปคนนะคะ ที่เป็นหัวกลมๆ แล้วเป็นคนครึ่งตัวแล้วมีติ๊กถูกข้างล่างสีแดงเนี่ย อันเนี้ยกดเข้าไปเลยแม่ กดเข้าไปเลย ตึ้ง พอมาหน้านี้เนี่ยก็จะมีวิธีการลงทะเบียนให้เลือกนะคะ ซึ่ง อันแรกเนี่ยจะเป็นสำหรับคนจีนแผ่นดินใหญ่เนาะ ส่วนอันที่2จะเป็นการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ไม่ใช่ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ เราก็เลือกไปเลยอันที่2ทีนี้เขาก็จะส่งรหัส OTP มาให้เรายืนยันอีก ซึ่งก่อนที่จะยืนยันเนี่ย เรากดที่ปุ่มสีฟ้าก่อน นี่ อันนี้เพื่อตรวจสอบว่าฉันไม่ใช่บอทนะอะไรเงี้ย ดูข้อความภาษาจีนนะคะ 3 ตัวด้านล่างเห็นไหม 3 ตัวเนี่ย แล้วเราก็เลือกในภาพให้มันตรงนะ เลือกดีๆนะแม่ เลือกดีๆให้มันตรงนะ น้องจะแบบกลับหัวกลับหางนิดนึง เราก็เลือกไป อันนี้ อันนี้ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้ โอเค ทีนี้เราก็กดรับรหัส OTP นะคะ รอสักครู่ให้รหัสส่งมา ติ้ง เห็นไหม น้องมาแล้ว OTP มาแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็กรอก OTP ตามที่เราได้ไปนะคะ กรอกไปเลยลูก หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็กดติ๊กถูก แล้วก็ไปต่อ อันนี้มันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยนะคะ แต่ก็เพื่อความ สบายในวันข้างหน้า เพื่อที่ฉันจะแบบได้มี ID เล่นเกมหลายๆเกมเนาะ ก็ทำตามนี้นะคะ อันแรกให้เราถ่ายหน้าบัตรประชาชน ถ่ายหน้าบัตรประชาชนไทยของเรานี่แหละ ถ่ายเข้าไป อันข้างหลังจะเป็นให้เราถ่าย หลังบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเขาจะให้เราดูนะคะว่าแบบอันไหนคือวิธีถ่ายที่ถูกต้อง ก็คือถ่ายตรงๆ รูปอย่าเบลออย่าเอียง แล้วก็อย่ามีแฟลชมาสะท้อนใส่รูปบัตรเนาะ ให้เราถ่ายหน้าบัตรกับหลังบัตรอะ ไปว่าแล้วเราก็ไปถ่ายกันเลยดีกว่า หลังจากที่เราถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดยืนยันการส่งไปเลยจ้าอ่ะทีนี้เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ อันแรกเนี่ยเขาจะให้เราเลือกประเภทของใบรับรอง ก็คือเลือกประเภทของบัตรที่เราถ่ายให้เขาดูเมื่อกี้ ซึ่งมันก็คือบัตรประชาชนนะคะ เราก็เลือกอันแรกเลยบัตรประชาชน อ่ะต่อมาเขาจะให้เราเลือกใส่ชื่อนะคะ ชื่อจริงเป็นภาษาจีน เราก็ใส่ชื่อจริงเป็นภาษาจีนลงไปเลย คือชื่อจริงภาษาจีนเนี่ยมันเป็นชื่อที่ ถ้าใครที่เคยเรียนภาษาจีนเนี่ย เหล่าซือเขาก็จะตั้งชื่อจีนมาให้เราเนาะ หรือว่าถ้าหากว่าเราไม่มีชื่อจีนเราก็ตั้งเองก็ได้อะเออ ตั้งเองก็ได้ <laughs> ก็ตั้งไปลองหาแบบชื่อจีนความหมายดีๆแล้วก็ตั้งไป ต่อมาก็หมายเลขบัตรประชาชน อันนี้จะเซ็นเซอร์นิดหน่อยนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนก็ใส่เลขบัตรประชาชนไทยของเรานี่แหละ อันสุดท้ายนี่จะเป็นระยะเวลาของใบรับรองก็คือวันหมดอายุนะคะของบัตรเรา เราก็กดตัวเลือกเข้าไปเลย เขาก็จะมี 2 ตัวเลือกนะคะ อันแรกคือถาวรไม่มีวันหมดอายุกับอันที่ 2 คือวันหมดอายุ เราก็เลือกอันที่ 2 นะคะ แล้วเราก็ใส่วันหมดอายุของบัตรประชาชนเราไปว่าหมดอายุเมื่อไหร่อะไรยังไง โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กดถัดไปได้เลยจ้า พอถึงหน้านี้เขาจะเป็นกล้องวงกลมนะคะ ให้เราสแกนหน้า หลังจากที่เราผ่านด่านสุดท้ายในการยืนยันตัวตนนะคะ นั่นก็คือการสแกนใบหน้า เขาก็จะพาเรามาอยู่ที่หน้ารอการตรวจสอบนะคะ ซึ่งเขาจะใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมงในการตรวจสอบข้อมูลที่เราส่งเข้าไปนะคะอ้อจะบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราสแกนใบหน้าเนี่ย น้องจะเป็นกล้องกลมๆใช่ไหม ให้เราเอาหน้าใส่เข้าไปเต็มๆ <laughs> คือแบบอย่าอยู่ไกลๆ ให้เอาแบบเอาหน้าใส่เข้าไป ยื่นหน้าเข้าไปให้มันเต็มๆวงกลมในภาพเนาะ น้องก็จะแบบว่ายืนยันให้อ่ะเดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะว่าน้องยืนยันสำเร็จไหม แล้วก็เดี๋ยวจะลองเข้าเกมให้ดูว่า ID ที่เราเพิ่งสมัครไปเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะ หลังจากที่เรารอครบ 6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่าเขาตรวจสอบการยืนยันตัวตนของเราเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ โดยการกดไปที่ปุ่มเดิมค่ะ ไอ้เจ้าที่เป็นไอคอนรูปคนแล้วมีติ๊กถูกสีแดงเนาะ กดเข้าไปเลย อ่ะพอเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือเรายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเป็น ID ของเรานะคะ ตรงกลางนี้ก็จะเป็น ID ของเรา ID ของเราเนี่ยก็จะเป็นเบอร์โทรที่เรากรอกเอาไว้เนาะ ทีนี้เราจะมาลองล็อกอินเกมในตัวของ NetEase กันนะคะ ว่าที่เราเพิ่งสมัครไปเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่า โดยการเลือกเบอร์นะคะ เราเลือกประเทศไทยนะคะ ไทยกัวบวก66อ่ะเจอแล้วไทยกัวกดเข้าไปนะคะ ทีนี้เราต้องกรอกเบอร์ของเรานะคะ ที่เราเพิ่งสมัครไปนะ ไม่ต้องมีเลขศูนย์นะ ทีนี้ก็ติ๊กถูกได้เลยเขาจะส่งรหัส OTP มาให้เราในเบอร์นี้ โอเคกรอกเป็นที่เรียบร้อย นี่นะคะ ล็อกอินได้ค่ะแม่ ที่เพิ่งสมัครไปทีนี้เรามาลองเล่นกันดู เลือกเซิร์ฟ เลือกเซิร์ฟ
I've always been different. I can't explain it, but strange things happen when I'm around.
แม่ เล่นได
It doesn't bother me, not anymore.
้
I didn't know which.
เขาก็จะให้เลือกตัวละคร จริงๆเราเคยเล่นแล้วแหละเกมเนี้ย แต่อันนี้คือมาลองให้ดู ID ที่เราสมัครไปมันใช้งานได้จริงๆนะคะ ไปลองดูเกมอื่นกันบ้างอะเข้ามาน้องก็จะเป็น หน้าตาเหมือนกันกับ Harry Potter เลยนะคะ ก็คือเป็นเกมในเครือของ NetEase เนาะ เราก็เลือกไทกัวเหมือนเดิม นี่นะคะไทกัว66แกเสียงดนตรีคือแบบคนละอารมณ์กับเมื่อกี้เลยอะ อันนี้มันดูแบบเศร้าๆหลอนๆน่ะ ทีนี้เราก็ใส่ ID ของเราไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นเบอร์ไม่ต้องมีเลขศูนย์นะ เรียบร้อยนะคะ ล็อกอินได้ ล็อกอินได้นะ อุ๊ยหลอนอะหลอน <laughs> คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ถนัดกับการเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย คือจะบอกว่าเป็นคนที่ขี้ตกใจง่ายมาก เป็นคนกลัวผีมาก แต่แบบชอบเรื่องผีนะ แต่กลัวผีมากๆ แต่ว่า จะบอกว่า ฉันเล่น Dead by Daylight อุ๊ยอย่าเพิ่งมาใกล้ได้ไหมอะ เปลี่ยนเกม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการสมัคร ID NetEase นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะ ใครที่สมัครได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย